สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel นะครับ วันนี้ก็นำแนวทางการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรหลักร้อยบนนะครับ ซึ่งก็มาตามผลทุกครั้งนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยบนในสูตรนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะ เห็นว่าเข้าไปที่หลักร้อยเลข2นะครับ ออก 270 ก็มาเลข2สำหรับทางช่อง YouTube Workman Channel นั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยบนในสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าวันที่ 16 เมษายน 64 ที่จะถึงนี้ ตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ต่อไปก็รับชมแนวทาง วิธีการคิดคำนวณได้แล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการคิดคำนวณตัวเลขเพื่อหาหลักร้อยบน ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube Workman Channel ของเรานะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ก็สามารถสอบถามที่ ID Line ผิว Channel นะครับ สำหรับการคิดคำนวณในสูตรหลักร้อยบนก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกๆคน